ก็เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Tsuki Odyssey นะครับ มันมีคนในกลุ่มนะเขาบอกว่าให้ลองเอาปุ๋ยไปวางไว้บ้านใครดูนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชมแล้ววิธีแก้ปัญหาเนี่ยจะแก้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ ไป อันนี้บ้านใครเนาะนี่ไงเดี๋ยวเราเอาปุ๋ยลองเอาปุ๋ยไปวางดูนะครับ มันคือขี้แพะนะท่านผู้ชมขี้แพะ เดี๋ยวดูก่อนนี่ไงนี่ไงขี้แพะ เดี๋ยววางตรงไหนดี วางสัก2กองแล้วกันท่านผู้ชม โอเค นี่ไงใครก็จะโมโหท่านผู้ชมโอ้พระเจ้ากลิ่นใครใส่ปุ๋ยนั่นที่นี่นะครับ จินตนาการเรื่องราว ก็ตลกดีท่านผู้ชม เดี๋ยวลองไปใส่ปุ๋ยบ้านเต่าบ้างดีกว่าท่านผู้ชม นี่ครับใครโกรธแล้วนะฮะ ก็เราลองดูปุ๋ยบ้านเต่าแต่เต่าน่าจะชอบนะ นี่วางได้ด้วยเนี่ยเต่าอยู่ไหนเนี่ย วางตรงนี้เลย2กองไปเลย อ่ะ เอ๊ะไอเต่า เต่าไม่อยู่แฮะ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยโกรธแล้วไงต่อมันมีกลิ่นไม่ดีฉันไม่สามารถ ฉันอ่านไม่ออกในบ้านของตัวเองนี่กลิ่นนี้อ๋อ ฉันปล่อยให้คุณตกแต่งบ้านของฉันและนี่คือสิ่งที่คุณทำเฮ้ยอันนี้ประโยคนี้แปลดีนะผู้ชม เปลี่ยนไป เอาปุ๋ยมาวางได้ปะ <laughs> ท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ปุ๋ยวางไม่เห็นมีปุ๋ยเลย มีปะปุ๋ยอะดูก่อนนะ ปุ๋ยวางไม่ได้ปุ๋ยไหม เนี่ยมันเขาก็โมโหนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองเอาออกก่อนว่าเขาจะหายโกรธไหมลองดูนะ เฮ้ยเอาออกไม่ได้ต้องรอวันหนึ่งนะผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับในการใช้ ไอ้กรรไกรตัดบอนไซนะผู้ชม ไอ้มันไม่ใช่กรรไกรมันเป็นเหมือนแบบ เนี่ยกรรไกรเล็มอะบอนไซอะเครื่องมือแสนสะดวกสำหรับตัดแต่งบอนไซและตัดของทั่วไปเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะ ถ้าเรามีเครื่องมือนี้นะเราสามารถตัดไอ้ที่ผูกเชือกกับปากกาของเบนนี่ได้ดูเดี๋ยวดูนะนี่มีมือจับแล้วเอาแม่งเลยชี้ <laughs> โดนอีกแข้งแล้วเบนนี่ทำยังไงเนี่ย <laughs> ขำอะท่านผู้ชมเราตัดมันทิ้งเดี๋ยวดูก่อนปากกามันเข้าไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ น่าจะเข้าแหละ <laughs> อย่างเกรียนเลยนี่ไงได้ปากกามาอีกแล้ว <laughs> ไหนดูสิสวัสดีตอนเช้า <laughs> ยังไม่คงไม่รู้เรื่องสินะ มือถือช้าใช่ไหม <laughs> ไปละตัดไปละ แล้วก็ดูใครกันนะครับมันมีกลิ่นไม่ดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์อันนี้ไปให้เขา ไม่รู้ช่วยได้ป่ะนะผมเคยไปเจอ คลับคล้ายคลับคานะครับเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยอันนี้มีตีมไอ้ค้างคาวมาแล้วนะท่านผู้ชม เนี่ยผมเพิ่งได้วันนี้เอง ค้างคาวที่แปะข้างผนังอะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวดูก่อนอันนี้ไปทำอะไร เดี๋ยวไปวางใกล้ๆลองดูหน่อย มันช่วยทำอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ ก้านไม้กระจายกลิ่น อ๋อก้านไม้กระจายกลิ่นรู้แล้วรู้แล้ว ดับกลิ่นเนี่ยเอาไปดับกลิ่นดูดิไอ้ไข่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคลองดูนะลองดูนะ ดับกลิ่นดับกลิ่นนะ เอ้าวางผิดที่ นี่ไงมีก้านไม้โอ้พระเจ้ากลิ่นใส่ปุ๋ยที่นี่ ฉันจะหลับได้ไงเนี่ย มันก็ไม่ได้แก้กลิ่นนะท่านผู้ชม ยากอะเอาอันไหนมาแก้ดี คงจะยากครับท่านผู้ชมก็ปล่อยให้เขาโกรธไปครับ หน้าของคนที่เพิ่งจะโดนปาปุ๋ยใส่อย่าหาทำอย่าฆ่าฉันนะใคร <laughs> เฮ้ยอันนี้แปลดีอ่ะ แต่เต่ามันไม่โกรธเหรอเดี๋ยวดูก่อน เต่ามันมายังไง เต่ามันยังไม่มาบ้านเลยท่านผู้ชม สงสัยต้องย้อนเวลาหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับย้อนเวลาไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ดูว่าเต่ามันมาหรือยังนะครับ เก็บแครอทก่อน นะ เฮ้ย ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ It smells so bad I'm gonna be sick ฉันจะป่วยนะ มันรู้สึกกลิ่นมันค่อนข้างที่จะ แบบไม่ดีเลยนะครับ กลิ่นไม่ดีเลยนะ อะไรวะเนี่ย เต่าก็ไม่ชอบกลิ่นนี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ถึงกับโกรธทาซุกิ เดี๋ยวเราลองเอาปุ๋ยไปไว้ในเตียงเต่าดูสิ เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยแต่ผมเอาปุ๋ยเก็บ โอ้ยังเหลืออยู่นี่ว่ะ เนี่ยวางข้างๆ รอบๆเตียงเต่าเลยได้ไหม ท่านผู้ชมลองดูนะ ไม่สนใจแล้วเงินกี่บาทไม่รู้อะ ขอเล่นก่อน จะนอนยังไงนะผู้ชม เราลองดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนจะวางตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้เอาแบบทุกที่เลย ไม่ให้เขาแบบ มันวางช่องนี้ไม่ได้ท่านผู้ชม ไม่ให้เขาแบบ เจอกลิ่นแบบ เจอกลิ่นดีๆเลยอะ จริงผู้หญิงที่ฟังผู้หญิงมาก เธอไม่สามารถปรับพื้นฐาน ได้อีกถ้าเธอพยายามอะไรอะ คุณควรไปที่เบนนี่แทนเขามีริมฝีปาก ที่ขี้คายที่ฉันรู้จัก นี่คือการนินทาอย่างแท้จริง เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยเหรอ ไม่เป็นไรเลย แต่ยีราฟนี่หน้าบึ้งไปแล้วท่านผู้ชม ดูดิ อ้าว ทาซุกิโดนงับ เธอดูมีอะไรทำตลอดเวลาแล้วทาซุกิไปเอาอะไรมาจากไหน อ่ะ กูโดนงับอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมลองดูนะว่าถ้าปุ๋ยหายไอ้นี่มันจะหายโกรธเราไหม เดี๋ยวลองดูก่อนนะ <laughs> ทาซุกิโดนหนีบ ขออนุญาตข้ามไปอีกวันหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คงไม่โกรธผมนะ เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้เทคนิคกันนี้แล้วนะครับ เพื่อการอธิบายคลิปนะ ผมก็ขออนุญาตทำนะครับ อย่าไปดูกันดีกว่าว่า ไม่งั้นผมไม่สามารถต่อเนื่องคลิปได้นะท่านผู้ชม อ้าว ใคร หายแล้วเหรอ แก้ตัวเหรอ ก็ไม่มีอะไรนะ เขาก็หายโกรธแล้วนะ พอปุ๋ยมันหมดอะ ผงมัทฉะคืออะไร หืม งง ท่านผู้ชมเคยดมปุ๋ยไหมมันก็เหม็นจริงๆแหละครับ อุ้ยดูดิรอยปุ๋ยยังอยู่อยู่เลยอะแล้วเต่าไปไหนแล้วอะ เต่าหายท่านผู้ชมเดี๋ยวลองรีเวลาเพิ่มไปหน่อยนะครับ เริ่ม error แล้ว นี่ไงเต่ามาแล้วโอ้โห โอ้ปล่อยชิปไม่สามารถเสียมานี่มันคือประโยคเดิมนี่หว่า มันต้องการอะไรบ้างแน่นอนว่าคุณทำ เฮ้ยแล้วนี่ทาซุกิมันทำอะไรอะ ทาซุกิมันทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับท่านผู้ชม พอจะทราบไหมว่าเขาทำอะไรอยู่อะ เนี่ย แมลงหวี่ตอมเหรอหรือยังไง โอ้ ก็หลังจากที่แกล้งใครโอ้โห 4,500 เหรอหลังจากที่แกล้งใครจบไปแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับกับแกล้งเบนนี่ไปเนาะเฮ้ยผมยังไม่ดูเลยเบนนี่ปากกาหายมันจะโวยวายยังไงเฮ้ยเดี๋ยว เบนนี่ไหนปากกาโดนตัด <laughs> ไหนดูหน่อยทักทายคุณช่วยฉันได้ไหมอะไรอะ มาสงบแบบนี้ถือว่ามีธุระเยอะจริงๆฉันเห็นว่าคุณกำลังแสดงอะไรเนี่ย Walk around อีกครั้ง มาฮ่าฮ่า แสดงความร่าเริง อะไรอ่ะ ฉันต้องการเล่นมากขึ้น อะไรเนี่ยไหนดูอีกวันหนึ่งสิ จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เพราะว่าเราขโมยปากกาเขาแท่งที่4แล้วนะท่านผู้ชม ไหนดูสิดีสำหรับคุณแวะ ฉันสนุกกับการเจรจาน้ำเย็นที่เรียกว่า ฉันไม่ได้พูดกับรอนโดคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันไม่ได้กังวลอะไรเลยหรอกับปากกาเลยเหรอ มันไม่กังวลอะไรกับปากกาเลยอะ ข้ามอีกวันดิ เดี๋ยวไม่งั้นผมจะเอาปากกาแท่งนั้นไปขายนะครับดูซิว่าเขาจะกังวลไหมทาซุกิกวาดพื้นนะท่านผู้ชม ไหนกังวลไหมดีสำหรับคุณที่แวะมาฉันสนุกกับการเจรจาน้ำเย็นเอ้าเหมือนเดิมเลย ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเราตัดมาแล้วอะ ไม่รู้สึกเลยเหรอ เดี๋ยวไปขายก่อนดูซิว่าจะรู้สึกไหม อุ้ยมีมือนี้ด้วยเฮ้ยท่านผู้ชมอันนี้ Hanging Pumpkin ท่านผู้ชมได้กันยังครับโอ้โหได้มาพอดีเลยโอ้เงินจะหมดแล้วท่านผู้ชม ชั้นหนังสือหินวะเดี๋ยวผมเอาลองปากกาไปขายดูเนาะ เผื่อเขาจะมี reaction อะไรเพิ่มเติมนะครับ ท่านผู้ชมบอกก็ไม่ต้องกลัวเลยเงินหาย อ่ะนี่50 บาทเองอะ เอาไปขายแล้วลองวันตัดไปดูสิ แล้วบอนไซแต่ละต้นน่ะมันตัดแต่งได้ไม่เหมือนกันด้วยไม่เท่ากันด้วยนะท่านผู้ชม ไหน It's nice to see and about having fun too ไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอคุณพูดอะไร คุณยอมแพ้ในดินสอของคุณผลักดันงานเพื่อติดตามการนำฟาร์มหรือไม่ นั่นคือบีแบ็กที่น่ารักมันแปลกสำหรับฉันโอ้ย เอาเป็น English ดีกว่านะครับ I think I need to work less and pay more ฉันอยากที่จะทำงานมากขึ้นแล้วก็เล่นให้มากขึ้นแล้วก็ทำงานน้อยลง โอเค That would be nice อะไรเนี่ย อ๋อเขาบอกชี้เนี่ยชอบอ่านหนังสือ มันอยากได้เก้าอี้ดีๆอ่ะ ไม่แคร์ปากกาที่กูตัดเลยนะเนี่ย บ้าเปล่าวะ นี่อะไรฮะเนี่ยอุตส่าห์แกล้ง แต่ว่าเขาไม่แคร์นะครับ เฮ้ยทาสุกิมัมมี่อุ้ยมาพอดีเลยท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยได้นะเพิ่งมาได้วันนี้ทาสุกิมัมมี่นะครับก็เนี่ยแต่งตัวเป็นชุดมัมมี่ มันก็แต่งแค่สถานที่นี้แหละมั้งพอเปลี่ยนสถานที่มันก็เปลี่ยนชุดแล้วแน่ เปลี่ยนชุดแล้วโอเค ไหนดูหน่อย มีอะไรให้ฉันช่วยไหม อะไรอ่ะ มันไม่ได้พูดอะไรถึงปากกาเลยอ่ะท่านผู้ชม ถามแต่แบบอยากออกอยากเล่นเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ย อะไร total อะไรเนี่ย local shell defense เหรออ๋อหลังเต่าเปลี่ยนใหม่เหรอเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ เป็นไงเนี่ย มันก็ไม่ได้เปลี่ยนปะ เดี๋ยวผมซื้อปุ๋ยไปแกล้งใครดีกว่าเอ้าปุ๋ยไม่มีอ่ะ อ๋อมันในนี่ ผมย้อนเวลา ต้องย้อนกลับ พอดีว่า quest ปุ๋ยเนี่ย <laughs> มันยังไม่ถึงเวลาตอนนี้ <laughs> โอเคนะครับ ก็ ผมไปติดโคมไฟให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า โคมไฟอันใหม่นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนะ พอดีว่ามันมีอัปเดตมาใหม่พอดีนะ ไอ้ที่แบบ ที่ห้อยอะไรเงี้ยครับ ที่ห้อยโคมกับผนัง ไอ้ค้างคาวเนี่ยครับ นี่ไง นี่ อันนี้ แปะตรงไหนดีอะ ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ไหม โอเค สวยงาม เฮ้ย หั่นได้ด้วย คืออันไหนมีฟักทองก็หั่นได้หมด แล้วก็เปิดไฟ โอเคนะครับ ก็ถือว่าดีเลย นี่ค้างคาวมาอีกอะ อิช 550 บาทเอง อันนี้อะไรอะ ทีคุชชิ่ง พออีเวนต์นี้มานี่เงินไม่ค่อยมีท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โห phone call อีกแล้ว ไม่รู้สึกอะไรเลย ปากกาตัวเองหายนะ โดนตัด <laughs> เฮ้ย นี่ไงนี่ you gave up your pencil push up job to pursue farming that a pity is a pity weird for me อะไรอะ อ๋อ ดินสอ อ๋อ วางแผน ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ เหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยอะ โอเคนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Game ออฟ ทอย ด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ครับ ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็ บ๊ายบายครับ อันนี้เดือนไหนแล้วนะ อ๋อ ใกล้แล้ว ก็ช่วงเทศกาลฮาโลวีนก็ใกล้จะหมดแล้วครับ วันที่ 25 ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมครับ บ๊ายบาย